นี่ลือ
ใช่กดเลยค่ะ
เราจะไปลอยตรงไหนกันดีลืออเจ้า
ไปลอยข้างในค่ะ
ไปกัน
ไปข้างในได้ไหม
อเจ้ารอคุณ รอพี่ด้วยอเจ้าวิ่งเหมือนลิงเลยนะ
อ้าว
<laughs> หยอก <laughs> เดิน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 
เดินเอาเดินเอา แป๊บหนึ่งขออัด อันนี้ก่อน
มันอธิษฐานได้เหรออ มันอธิษฐานได้ลืออเจ้า ขอให้บ้านไฟดับ ให้ตลับแป้งหาย
ไปเบบีไปกันข้างใน
ไปเลยไปดีเอาเจ้า
พี่ชายมันเลี้ยงสัตว์ตรงไหนอ่ะ
ไม่มีเลี้ยงสัตว์ครับ
เอ้ย
เจ้าเป็นใครลือ
คนนะเนี่ย
ข้าจะไปเลี้ยงสัตว์ก่อน
หูผมดับหรือเปล่าวะ
ไม่มีเลี้ยงสัตว์ครับเขาปรับเป็นลอยกระทงอยู่นะ
ไปเร็ว ไปเร็วอเจ้า
เดินเดิน
พี่ชอบอเจ้าหนา อเจ้าได้ยินหรือไม่
ได้ยินครับ
เราจะลอยตรงไหนลือ
มันลอยข้างในได้ปะหรือต้องลอยข้างนอก
ต้องลอยข้างนอกหรือเปล่า น่าจะต้องลอยข้างนอกนะอเจ้า
มาลอยตรงนี้ก็ได้ครับ
ตรงนี้เลยเหรออเจ้า
เราจะตกน้ำไหม
ตกดิอเจ้า รออะไรอ่ะ
อันนี้ตามมาตามมา
มันไม่มีให้เขียนคำอธิษฐานลือ
อธิษฐานในใจเลยครับ
ขอให้ ได้คนข้างๆเป็นแฟน อ๋อเจ้าไม่ได้ยินหรอก เพราะพี่อธิษฐานอยู่
เอาเจ้าขอให้ คนที่เข้ามา รักอเจ้าไม่หลอกอเจ้าแล้วมีแค่อเจ้าเพียงผู้เดียว
ขอให้ อเจ้ามีแต่ความสุข แล้วก็ ขอให้เราได้อยู่ด้วยกัน แบบนี้นานๆ
สาธุ
สาธุ ลอยยังไงทีนี้
นั่นนะสิ
<laughs> เออ
กด E หรือเปล่า
ใช่อ๋อเจ้ากดเอง
นี่ไงใส่คำอธิษฐาน
อ๋อเจ้าคุณพี่ลอยก่อนนะ ลอยไปแล้ว
นู่น
พี่เขียนคำอธิษฐานลงไปแล้ว อ๋อเจ้าได้เขียนหรือไม่
เขียนค่ะ
ขอถ่ายรูปก่อนนะ อ๋อเจ้า
เธอคน
พี่มีอะไรจะบอก
ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร
แป๊บนึงนะเบบี
โอเค
ตราตรึงในฝัน ดังแสงจันทร์อันสดใส ห่างไกลยังเฝ้ารอ ใกล้กันฉันก็หวั่นไหว เลี้ยวมองจันทร์ต้องทำให้คิดถึงเธอ
มาแล้วครับ
ไม่ว่าอยู่แห่งไหน ดังเรามีสายใยผูกพัน
ถ่ายรูปกันไหม
ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอคนนี้ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาดภพชาติรักเราห่างกันไม่ได้
ถ่ายสิ
เออเจ้านี่มันชุดไทยอยู่
เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ
อ่ะเจ้ามานี่เร็ว มันไม่งามหรือ
ผู
ไม่เป็น้ไร
ใดเข้า
มัน
พี่ไม่
มาไม่
มันไม่
ถือ
เคยไว้วัน
งาม
เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอรอวันพบเจอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์
คือว่า พี่ชอบอ๋อเจ้าหนา
แค่มีเราวันนี้ จะร้อนหนาวสักเท่าไร
อ๋อเจ้าพอจะเปิดใจให้พี่ได้หรือไม่
ใจมีความรัก จะไม่เกรงกลัวสิ่งใด กี่ภูผาสูงชัน
อืม
ลำน้ำอันกว้างใหญ่
ไม่บอก
ฉันจะไป
ให้ดูการกระทำเอาแล้วกัน
ขอให้ผ่านพบ
โอเค
เธอ ไม่ว่าอยู่แห่งไหน
จุ๊บมั่ว
ดังเรามีสายใยผูกพัน ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอ คนนี้ ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด พบชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ
อ่ะมีคนมองไม่เห็นหรอก
รอวันพบเจอ เคียงข้างรักเธอนิ
อืมไม่มีใครมองเห็นหรอก
รันดร์
ใช่เบบีไม่เห็น
ใช่หรือไม่ อะไรอ่ะ
สิ่งที่เบบีขอ
เห็นสิ
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด พบชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเจอ รอวันพบเธอ
พี่ถ่ายรูปสวยหรือไม่
จะรอเสมอ เคียงข้างรักเธอ
พี่ถ่ายรูปสวยหรือไม่
สวยค่ะ เราไปกันไหมเบบี
ดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด พบชาติรักเราห่างกันไม่ได้
อุ้มหน่อย
เมื่อบุพเพสันนิวาสมัน
<laughs> คืออะไร
ไปไหนกันดี
หมายให้เจอ
อุ้มเหรอ
ไม่ดูแต่อุ้มก่อน
ให้คุณพี่อุ้มหรือ
ผู้ใดเข้ามาไม่เคย
ใช่
นี่
ไว้
ค่ะ
ไง
วัน
อุ้ย
เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ
โอ้ยอย่างนี้อุ้มไม่ดี
รอวันพบเจอ
ไม่งาม
เคียงข้างรักเธอนิรันดร์
ต้องอย่างนี้
<laughs>
ผู้ใดเข้ามาไม่
แบบนี้งาม
อัน
เคยไว้
กว่าใช่หรือไม่อ๋อเจ้า
อันนี้คืองามอันนี้งามแล้วใช่ไหม
เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ
ใช่แล้วอ๋อเจ้า
รอวันพบเจอ
แบบนี้งามหรือไม่
เคียงข้างรักเธอนิรันดร์
งามสุดเลยท่านพี่
สุโค่ยสุดๆ
แค่มีเราบนนี้ จะร้อน